นะครับวันนี้นะครับมาแจ้งความเคลื่อนไหวนะครับของเจ้าไก่ตัวนี้นะครับ ได้เวลา เดินทางแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับเกือบสิ้นเดือนแล้วนะครับ คิดว่าจะมีหลายๆตัวนะครับ หรือจะบางตัวนะครับออกเดินทางนะครับ ช่วงสิ้นเดือนครับมี เพื่อนๆนะครับ ได้จับจองไว้หลายตัวนะครับ ต้องรอลุ้นสิ้นเดือนว่า จะมีตัวไหนออกไปบ้างครับสำหรับตัวนี้นะครับเตรียมตัวออกเดินทางนะครับ ช่วง ประมาณเย็นนี้นะครับ นี่นะครับช่วงนี้นะครับจะไปที่ มุกดาหารนะครับนี่นะครับ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ไว้ใจนะครับใน ซุ้มรากหญ้าซุ้มเล็กๆนะครับ แล้วก็ไว้ใจในสายพันธุ์ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ เตรียมไปโชว์ผลงานนะครับ ที่มุกดาหารนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ ราคาแบ่งปันกันราคารากหญ้านะครับ มีไม่เยอะนะครับ แต่ก็ พร้อมที่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ไปพัฒนาดูนะครับ เอาไปลองเล่นดูนะครับ นี่นะครับ วันนี้พร้อมออกเดินทางแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ผม วันนี้มาแจ้ง ความเคลื่อนไหวแค่นี้ก่อนนะครับ ผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ยังไม่สิ้นเดือนนะครับ ออกไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ